สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง bangsocool ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านอาหารปิ่นโต นามีตาลนะครับ
น้ำ อยู่ที่ปทุมธานี
ใช่
ที่นี่วิวสวยมาก เป็น
ใช่วิวสวย
เป็นวิว เป็นวิวท้องนานะครับ
ใช่
นี่ร้านอาหารหรูมาก
ลมเย็นสบายดี
ลมเย็นสบายด้วยเนาะ บรรยากาศก็ดีอยู่ใกล้ๆเมืองปทุมนี่เอง
ใช่
นี่ตรงนี้
ตามมา จะพาไปนั่งเอง นี่ไง
เฮ้ยนี่อันนี้เฮ้ยอันนู้นอันนู้น อันนู้นล่ม หอมไปอันนี้หอมไปอันนี้ เอออันนี้ล่มพอดีเลยอันนี้แหละลูก
อันนี้นะ เปิดพัดลมด้วยแล้วกัน
น้องหุงจะออกมาทำไม
พี่แบงค์ ตอนนี้เราอยู่ที่
อยู่ที่ปิ่นโตนามีตาล
อืมพี่แบงค์พูดถูกอ่ะ หอมพูดใหม่ดิ ตอนนี้เราอยู่ที่
ปิ่น ปิ่นโตมีตา ใช่ไหมใช่ไหม
<laughs> ยังไงก็ผิดอ่ะ ปิ่นโตนามีตาลปิ่นโตแล้วก็นี่นาครับแล้วก็นู่นต้นตาลเนี่ย
ต้นตาล
รวมเป็น
ปิ่นโตนามีตาล
ถูกต้องแล้วครับ ตอนนี้เราสั่งอาหารอะไรมาบ้างลูก
มีส้มตำ
โอ้โหกระด้งเบลเลอร์
ก็ ไก่ทอด
นี่ไก่ทอดเลยนะ
ขึ้นไป
กุนเชียง
นี่กุนเชียง
แคบหมู
โอ้ย นี่อะไรอะข้าวเหนียว
อันนี้ข้าวเหนียวก็พวกผัก
โอ้ยมีขนมจีนด้วยอ่ะ
มีหมูยอ หมูทอด
Enjoy
นี่มันอันนี้เขาเรียกส้มตำกระด้ง ไม่ใช่ส้มตำถาดกระด้งเลยใหญ่มาก แล้วก็ชุดนี้เท่าไหร่ ร้อยเก้าสิบเนี่ย เนี่ยชุดนี้ร้อยเก้าสิบเนี่ยได้เยอะมาก เออ ได้เยอะมากอ่ะ
อร่อย เป็นไฟ enjoy ครับ
โอ้โหเฟรนช์ฟรายก็อร่อยอะคะ อือหือ
นะ
ชิม
อ่างเปา
ลมเย็นลมเย็นไหมลูก ลมเย็นนี่เพราะมีพัดลมให้ด้วยอะ
เบอร์สามแล้ว
เบอร์สามแล้ว มีทั้งลมพัดลมแล้วก็ลมธรรมชาติด้วย
น้ำ น้ำ
ข้าวหอมกินเยอะลูก
น้ำน้ำน้ำ
มีความสุข
น้ำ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  เราจะไปเล่นอันตะบันนู่นกันนะคะ
บ่าลุย
มากันละ
ตามมากันเลยลุย
มีท่อนไม้ตรงนี้ด้วย
เฮ้ยมีควายด้วยหอม หอมมีควายสองตัวลูก ขี่ได้ปะ
ไม่ได้
เฮ้ยขี่ได้เปล่า
ไม่ได้เดี๋ยวมันร้อน
เดี๋ยวมันหล่น <laughs> ไหนลองขี่ดิ
มันลื่นนะ
ขี่ได้ไหมโอ้โหให้พ่อถ่ายรูป <laughs> ล้มล้มหอมสะดุดหอมสะดุด เกือบล้มเกือบปากแตกแล้ว แบงค์เสียงตัวอะไรมันร้องอะลูก
ไม่รู้อ่ะ
เพราะว่าอาจจะเป็นลูกเขียดนะ เขาหอมไม่รอเลยอะ เขาหอมอย่าเพิ่งลงลูกลงได้เหรอนะ เฮ้ยแบงค์ดูดิมีปลาป่ะลูก แบงค์มีปลาป่ะเนี่ย ปูมีไหม
ไม่มีตัวอะไรเลย
หอมมานี่
มีแมลงปอ
มีด้วยเหรอไหนอะ
นี่
อ๋อแมลงปอสีส้มเนี่ยนะ
ใช่
เอ๊ะซูมหน่อยดิ อืมพี่แมลงปอ
ที่ลงก็ง่ายๆ
อุ้ย สะดุด ปิ่นโตนามีตาล
อ้าว
หอมนั่งได้หอมนั่งได้ลูกนั่งเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันชนหนูนะ เฮ้ยเดี๋ยวมันชนหนูนะ
มีอันนี้ด้วยหญ้าปลอม
หญ้าปลอมอ๋อสีมือสี
สีฟ้า นี่ก็มี
หอมอย่าแกว่งเร็วด้วยเดี๋ยวมันชนนี่เดี๋ยวมันชนไม้ นี่แย่ตูดเลยแย่ตูดเลยเดี๋ยวมันชนไม้เดี๋ยวมันชนขอบไม้นี่ลูก อย่าอย่าไกวแต่ไกวแรงไม่ไกวแรงไม่ได้ลูก อ่าขึ้นได้เปล่า จับไปดี จับไปดี ทำไมพี่แบงค์นั่งเอียงงั้นนะลูก แบงค์นั่งเอียงอ่ะนั่งตรง เอาหมุนหัวแน่งานนี้หมุนหัวแน่ไหนลุกยืนดิ ลุกยืนสิ พี่แบงค์ลุกยืนดิยืนได้ พี่แบงค์ลุกยืนนี่เดินได้เปล่า
โอ้
พี่แบงค์เซครับเซเซ เล่นอะไรไม่เล่นเล่นเวียนหัว ทำไมมันเอียงอะลูก
ของแบงค์มันเป็นไม้เอียง
ฮะ โอ้ยมันจะโค่นลงมาไหมเนี่ย มันจะโค่นลงมาไหมลูก
ไม่น่าจะโค่น
น่าจะแข็งแรงอยู่เนาะ หอมขึ้นได้แล้วเหรอขึ้นเองเหรอเนี่ยแกว่งแล้วแกว่งแกว่งไงแกว่งเอง แกว่งเองโยกเดี๋ยวโยกหลังเนี่ยโยกเอ็นหลังเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอ้ย ได้ไหมลูกได้ไหม พ่อไม่ลงไปช่วยนะ เอาแล้วพี่แบงค์เดี๋ยวพี่แบงค์เวียนหัวอีกพี่แบงค์
อุ้ย
พี่แบงค์เล่นหมุนเดี๋ยวพี่แบงค์เวียนหัว เขาหอมระวังชนข้างหลังลูกนะ ในแม่นั่งแม่นั่งอยู่ซุ้มไหน พี่แบงค์แม่นั่งอยู่ซุ้มไหนอะ
แม่นั่งอยู่ ตรงนั้น
อยู่ไหมแม่อยู่ไหม
อยู่
เดี๋ยวพ่อจะซูมดูดิซูมถึงไหม
แม่ใส่เสื้อสีแดงอยู่
โอ้ยใส่เสื้อสีแดงใส่เสื้อสีแดง อุ้ยพ่อซูมถึงอ่ะ
บิน บิน บิน
อ่ะพี่แบงค์เปพันกันซะแล้วลูก อ้าว จะทำให้มันหมุนใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ฮะ เอาดิหมุนไหม เอาแล้วหมุนหัวแน่งานนี้
โอ
ยกขาลอยไว้ยกขาลอยไว้
้
พี่แบงค์เวียนหัวแน่เดินไม่เป็นแน่คราวนี้
เรา ลากเอง
ฮะ
ลากขามันเลย
เออ
ลากขาพี่แบงค์เลยเหรอ
ไม่แรง
ไม่แรงเหรอลูกหมดแล้ว มันหมดแรงแล้ว
อืมใช่ มันไว
โอ้พี่แบงค์สบายอ่ะพี่แบงค์สบายงานเนี้ย ลมก็เย็นลมก็พัด หุยลมมาลมมาแต่ฝนไม่ตก ฮะเสียงอะไรอ่ะ
อ้อม
โอ้ลมแรงมากเลย
ใช่
สนุกไหมลูก
สนุกมากเลย
สนุกมากเลยดูลมปลิวเดี๋ยวโห
แรงดี
ริบริบบิ้นปลิวเลยอ่ะ พอยัง
ยัง
ยังอีกเหรอ
เดี๋ยวก็ง่วง
เล่นอย่างกันสวนสนุกเลยนะ เอาเอาไหมเร็วลืม
โอ
อือ้
ยแรงแรงแรง
อือ พอยัง แรงพอไหม
พี่แบงค์ลืมพูดว่าแรงแรง
แรง
แรงแรงอีกเหรอ
แรงแรง
โอ้โห สบายไหมลูก
สบายมากเลย
สบายมากเลย หอมหลับเลยลูกหลับเลย คอกคอกเออมืออย่าลงไปนะ
อืม
เวียนหัวไหม
อืม
ง่วงนอน
ง่วงนอนพี่แบงค์หลับไปแล้วครับตอนนี้ <laughs> พี่แบงค์หลับไปแล้วข้าวหอม โอ้โหพี่แบงค์หลับสบายเลยอะ หอมง่วงไหมลูก โอ้โหพ่อไกวเปตั้งนานแล้วยังไม่หลับอีกอะ
ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ สนุกมาก
ตอนอันนี้อยู่ที่ไหนอะ
อยู่ที่ปทุมธานี
อยู่ที่ปทุมธานีใครจะมาก็ตาม location เลย
ใช่ มาได้เลย
ไปกลับกันเลย ข้าวหอมยังห่วงเล่นอยู่เลยอ่ะดูดิ